เอากินเขากินเขา ยังไงนี่ เบากัน
เอาเงิน
ส่งยากแต่เงินเดือน 7,000 นึงอ่ะ
คนละเนาะครับ อันนี้อย่างเนาะเกียร์ได้เนาะ จ่ายชำระด้วยบัตรเงินสดบ่ อันนี้ด้วยเนาะ
หน้าบ้านมาปลูกนอนเมื่อไหร่
แม่นบ่
ได้ไงอ่ะ
ตัวโอนเท่าไหร่บ่แลนกลับมาใหม่ก่อน ใช่ล่ะ
ก็ขึ้นแล้วตัวนั้น
เอานอนตะเวนมา
กลับมาอีก
6:30วะ
ก็นี่ไหม
อ๋อ
มันบ่ได้อันนี้บ่
เอ้ามันก็บ่ขึ้นผม
เออเอา
เจ้าคือ
ก็กดแล้ว
ใหม่ดูเขาได้กดอยู่บ่
นอนหลับไว้แต่ไป เจ้าคือนอนหลับไว้แต่ไป
กดแล้ว
อืม
โอนเงินครับแล้วโอนเงินกลับบ้านครับเงินออกแล้วนี่ 7,000 กว่าครับ 7,000 ละ
เข้าเด็ก คนละ3 ทุ่ม4 ทุ่มคนละไปก็ได้นอน
โอ้ตัวบ่ต้องจดเฮ็ดจุด
ฮะ
ห้างมือกับวันนั้น
นั่นบ่ได้
จุดบ่ได้ดิ
นะ
22นี่ออกแล้ว
โอ้ยว่าเสียวแบบจุดบ่ได้ตัวนี้โ
เตียนแขนบ่
เอาทุกบาททุก
อ้ยเสียวหัวเลยเว้ย
เออ
สตางค์โลด
ถัดไปเออ
นับเบิ่งเงินกัน
กำลังโอนเงินกลับบ้านครับ
ป้าโธ่เฮ็ดจังได๋จะเอาไป
เท่าไหร่ล่ะเป็นจักบาท 54,000
50,000พุ่นน่ะ
มือหมอเจ้าอยู่ไปได้
ส่ง 5,800ครับได้ 54,000บ่
ไม่ไหวแล้วพาไปส่งเงินมื่น
เออกดมาที่อีกอันหนึงได้บ่นี่เห็นบ่มันบ่นี่มันสิขึ้นมาอันใหม่เด้
เออ
เออนั่นนะ
กระเป๋าเงินสดอีเฟของคุณ
เออน่ะมันอยู่ในกระเป๋าเงินแล้วก็กดส่งไปเลย
ทำอะไร
นั่นล่ะโอ้ย22นึงบ่พอบาทดอกอันนั้นน่ะ
บ่พอดิ
บ่พอ
ยืนยันรถเด้อเนาะ
ยืนยันไปเลย
ยืนยันรถกันว่าสิส่งก็ได้
ยืนยัน
ยืนยัน เออคนใหม่ไปไหนครับคนใหม่ หลายๆปานไหน
8,000
4,600
4,600
10 บาทป่ะครับ
4,610 บาทเฮ็ดงานจักมื้อก่อน
16 มื้อวะ
เฮ็ดงาน16มื้อ
ประมาณนั้น
โอ้โหดแต่ว่า ทำงาน16มื้อได้ 40,000 กว่าครับ
เริ่มยำเริ่มกันเนาะ
แม่น แล้วก็อันข้างล่าง
คือขนาด
เนี่ย
เรียนได้ไหม
ข้างล่าง
เนี่ย
ไม่ขอบคุณนะมันจะส่วนเพื่อนดอกกันนั่น
ไม่ขอบคุณบ่
เอาออกเลย ลองกด 40,000ของเก๋บ้างด้วยล่ะ 40,000
ของผมส่งแล้วป่ะเนี่ย
เออส่งแล้ว 4,000 เท่าไหร่ก็
4,600ครับ
4,600เอาน้องมันได้ไล่ไปเลย
40,000 กว่าบาท บ่ถึง40,000หรอ40,000
42,000พุ่นน่ะ
42,000 43,000หมดแล้ว
42,000
42,645นี่แหละครับเฮ็ดงาน16มื้อครับ ได้ 40,000 กว่า
ใส่ของผมไปแท้แล้ว
งานเต็มเดือนก็ 40,000 กว่าก็ครับ
เอาอยู่ นี่ <laughs> อยู่หน้าแรกเออเดี๋ยวกำลังไปนะเดี๋ยวไปสาธิตเนี่ย
โอ้ยจะไปเนาะ
รายการที่ส่งเงินของคุณส่งเงินไปยัง
อันนี้เพิ่นรุ่นในครับรุ่น15 รุ่น15 กลุ่มแรกบ่ต้องเชื่อน
เชิญเพื่อนบ่เนี่ย
ได้กันส่ง 50,000กว่าบาทคนละเลย
ทำนั่นแล้ว
นะ
เก่งคักว่าได้กันนะ
เพิ่นส่งเท่าไหร่ก็ 56,000 เต็มขันส่งพันบาทว่า
โอ้ลืมแคปหน้าจอ
58,000
เอา 18,000 เด้
น่าเท่าไหร่58,000
ลืมแคปหน้าจอวะ
55,000ว่ะ
โอแคปมันก็อยู่นี่ล่ะนี่เด้
5,800
อืม
เอ๊ะ
ข้อมูลตั้ง
58,000
ได้ 53 ป่ะ
กดเข้าไปปึ๊บ กดเข้าไปเลย
53,000
นั่นเด้มันก็มีข้อมูลอยู่ตอนนี้มันอยู่ไสฮอดไสจังไง
ผมส่ง 5,800อ่ะ
อ๋อ
เรทเงินนั่นอยู่
ที่ทางไหนกลับขึ้นทางไหนเนี่ย เห็นบ่
เท่าไหร่ก็บ่หันเฮ้อ 4,600 ได้ 40,000 เท่าไหร่ก็ 42,000
42,000
โอ้
โอ้เอาแล้วเฮ็ดงาน 10 มื้อนึง
ทำงาน11 มื้อ 42,000
เฮ็ดจังไดวะ
โหดโหดโหด
โอ้ยอยู่เกาหลีแล้วได้หลายกว่านี้อีก บ่
ได้ล้านกว่าบ่เกาหลี
เกาหลีได้2 ล้านล้านกว่าพุ่นเนาะ
เดี๋ยวส่งมาส่งนะ
มันก็อยู่ ถือว่าโอเคป่ะสันซ้ำนี่
โอเคครับ
โอเคมันก็บ่ได้นัก
ต้องมาเต็มเดือนก่อน
เต็มเดือนก่อนมันว่าท่านเต็มเดือน
เต็มเดือนก็4,600
<laughs> อันนี้เฮ็ดงาน16มื้อ17มื้อเดี๋ยวไปไล่แล้วใบสลิปออกมาผมจะเฮ็ดคลิปอีกคลิปนึงครับอันนี้บ่ทันอันนี้คุยกันวางเงินเข้าบัญชีซื่อแต่บ่ทันเห็นสลิป แต่ผู้บ่าวหมวกไล่นี่เพิ่นส่งฮอดบ้านแล้วครับนี่ 58,000พุ่นว่าคั่น อันนั้นได้ 42,000 ครับ เฮ็ดงาน10กว่ามื้อ
ใช้ใบนี้เท่าไหร่ก็หักส่งหมดเลย
โอ้ส่งไว้ที่ใส่ดอกโอ้ ใส่นี่โทรศัพท์เลย
มาก้าวไปเลย
นั่นละ
เดี๋ยวขึ้นรถผู้นึงเอาไปฝากเงิน เดี๋ยวคลิปหน้าไปเบิ่งรายละเอียดในสลิปกันครับว่า เฮ็ดงานจักมื้อกันแท้แล้วก็เฮ็ด ชั่วโมงเขาจ่ายกันจังใด คลิปนี้ก็มาเว้ากันสู่ฟังครับเดี๋ยวจังไปพ้อกัน คลิปหน้าครับสวัสดีครับ กินข้าวก่อน
คิดยากมันลงทะเบียนมันหัวหน้าเก่า